เมนูตี้ทำวันนี้ก็คือแกงอ่อมไก่บ้านใส่ใบจันหรือว่าใบกะเพราควายนะครับ ไปดูวิธีทำกั๋นเลย ก่อนอื่นเฮาก็จะมาเตรียมครัวกั๋นก่อนนะครับ ก็จะมีใบจันหรือว่าใบกะเพราควายเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเลยนะ พร้อมแก๋งเลยนะครับ แล้วก็จะมีผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งเนี่ยนะครับ มีผักชี ต้นหอม ข่า ตะไคร้ ขมิ้นนะครับ หอมแดง พริกแกงตำง่ายๆ นะครับ ก็ใส่พริก หอมแดง หอมขาว ตะไคร้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่กะปิ แล้วก็ตำหื้อมันละเอียดนะครับ วันนี้ก็จะใจ๊น้ำพริกแก๋งเมืองสำเร็จรูปนะครับ ซื้อมาจากเมืองป๊าวนี่ครับ อย่างเหมาะ ถ้าบ่มีเวลาตำนะครับ ก็แนะนำไปซื้อต๋ามกาดเอาเน่อเสนอ ง่ายดีนะครับ บ่ต้องได้มาเสียเวลา เสร็จแล้วเฮาก็จะมาตั้งกระทะฮ้อนๆ นะครับ เทน้ำมันเข้าใส่ น้ำมันฮ้อนก็จะเอาพริกแก๋งเข้าใส่นะครับ จ่าวหื้อมันหอมๆ แล้วจะเอาไก่เข้าใส่ลงไป ผัดไก่หื้อมันเข้ากับน้ำพริกแก๋งนะครับ แล้วก็เอาน้ำเทเข้าใส่ แล้วก็เอาเครื่องตี้เฮาเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะมาปรุงรส ใส่ผงชูรส รสดี เกลือนิดหน่อยนะครับ ตี้ขาดบ่ได้ก็คือใบชานะครับ กิ๋นไปตวยใค่หัวไปตวยเน่อสูเน่อ <laughs> มันตึงเหมาะขนาดนะครับ หวานจำลำวะนะครับ แล้วเฮาก็จะเอาใบจันหรือว่าใบกะเพราควายเนี่ยนะครับ มาใส่ ใส่ไว้ประมาณสักนาทีก็ปอเน่อสูเน่อ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สนะครับ เอาผักชีเข้าโรยหน้าหื้อหน่อย ตักใส่ถ้วยนะครับ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เนี่ยนะครับ ปัดป้า มันตึงเหมาะขนาดนะครับ แกงอ่อมไก่เมือง